สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์วิดีโอให้เป็นไฟล์ MP3 แบบออนไลน์ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องลงโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ผมจะแปลงไฟล์วิดีโอตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ MP4 นะครับ จะแปลงเป็น MP3 ง่ายๆครับ เริ่มจากเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ จะเป็น Mozilla Firefox Google Chrome หรือ IE ได้หมดเลยนะครับ จากนั้นทุกท่านครับก็พิมพ์คำว่า Any นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ Any Convert ครับพิมพ์คำนี้นะครับ anyconvert.com นะครับ anycon.com พิมพ์เลยนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วครับ enter ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักของ เว็บไซต์นี้นะครับ พอเข้าสู่หน้าหลักครับ ทุกท่านก็ไปคลิกตรงเมนูแรกด้านบนนะครับ convert นะครับ convert คลิกเลยครับ คลิกเลย พอคลิกที่ convert นะครับ จากนั้นเราจะแปลงไปเป็น MP3 ใช่ไหมครับ เราจะแปลงไฟล์เป็น MP3 เราก็เลือก MP3 convert นะครับ MP3 converter นะครับ หรือว่าจะเป็น convert เลือกเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ทุกท่านก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ตอนนี้โปรแกรมให้เราเลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการแปลงนะครับ เราก็คลิกเลยครับครั้งหนึ่ง คลิกเลยครับ ท่านเก็บไฟล์ไว้ไหนนะครับ ท่านก็ไปเลือกไฟล์ที่ท่านต้องการที่จะแปลงนะครับผม เลือกตัวนี้นะครับ ก็คลิกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ Open มันก็จะเข้ามาสู่ หน้านี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกนะครับว่า MP4 หรือไฟล์วิดีโอของเรา เราต้องการที่จะแปลงเป็นไฟล์ชนิดไหนนะครับ เราต้องมาเลือกครับ วิธีการเลือกเราก็เลือกตรงนี้ครับ นะครับ เอาเมาส์มาคลิกเลยนะครับ เราก็เลือกเป็น MP3 นะครับ ซึ่ง เว็บไซต์นี้สามารถที่จะแปลงไฟล์ได้หลากหลายเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอ เราจะแปลงเป็น MP3 เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะมาเลือก MP3 ชนิดไฟล์ที่เราต้องการนะครับ หลายท่านก็อาจจะดาวน์โหลดเพลงมา มันเป็นวิดีโอ เราก็จะแปลงเป็น MP3 แล้วก็ ก๊อปใส่ในแฟลชไดรฟ์ฟังในรถได้สบายเลยนะครับMP3 เจอแล้ว เราก็เลือกเลยครับ เลือก MP3 เสร็จแล้วครับ เราก็มาคลิกที่ Convert ครับ คลิกเลย พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการแปลงไฟล์ ซึ่งเราก็จะรอสักนิดนึงนะครับ เร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับขนาดของวิดีโอของเรานะครับ หรือความเร็วอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ จากนั้นเราก็รอครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ก็จะทำการแปลงไฟล์เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วทุกท่านก็ดาวน์โหลด MP3 เข้ามาในเครื่องของเราได้เลยนะครับ คลิกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับไฟล์ MP3 ของเราลงมาแล้วนะครับ มันก็จะ convert เป็น MP3 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอนะครับ เร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์นะครับ และก็ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะครับ รอสักนิดนึงครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเข้าไปดูไฟล์ของเราครับ ทุกท่านก็กด Windows บวก E นะครับ กด Windows บวก E จากนั้นไฟล์ของเรานะครับจะถูกดาวน์โหลดมาที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนี่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็จะเจอไฟล์วิดีโอของเราที่เราแปลงเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นทุกท่านก็ไปตั้งชื่อไฟล์ เอาเป็นไฟล์สั้นๆนะครับ แล้วก็ Copy ถ้าเป็นเพลงนะครับก็ Copy เข้าแฟลชไดรฟ์แล้วก็ไปฟังในรถได้เลยนะครับ ครับสำหรับวิธีการแปลงไฟล์วิดีโอให้เป็น MP3 นะครับ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะผลิตสื่อดีๆมาฝากทุกท่านก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ